ต่อไปเป็นท่าฝึก แกนลำตัว นะครับที่เรียกว่า Core Body Training นะหรือเรียกง่ายๆว่า CBT ท่าที่ 1 ก็คือท่าคลั้น ท่าเตรียมก็คือนอนราบกับพื้นนะครับชันเข่าขึ้นเท้าทั้งสองข้างวางราบ แขนทั้งสอง กอดอกในลักษณะไขว้แขน สำหรับขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือยกลำตัว ขึ้นลงทำปฏิบัติต่อเนื่อง โอเค สำหรับท่าต่อไปนะครับเป็นท่า leg raise นะครับขั้นตอนของการอยู่ในท่าเตรียมก็คือท่านอนหงายขาเหยียดตึงแขนทั้งสองข้างวางข้างลำตัวนะครับ สำหรับขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือยกขาขึ้นลงให้ตั้งฉากกับลำตัว ยกขาขึ้นให้ตั้งฉากกับลำตัวแล้วก็หย่อนขาลงนะครับแล้วก็ยกขึ้นสลับกันอย่างต่อเนื่อง ท่านี้จะได้กลุ่มกล้ามเนื้อ ท้องส่วนล่างเป็นหลัก ท่าต่อไปก็คือท่า lying lower body rotation ท่าเตรียมก็คือนอนหงายแขนทั้งสองข้างกางออกวางราบกับพื้น ขายกขึ้นให้ขาท่อนบนตั้งฉากกับลำตัว งอเข่ากระดกปลายเท้า ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือบิด สะโพกทิ้งขาลงไปทางด้านข้างซ้ายขวาทำสลับกัน สำหรับท่านี้ก็จะได้กลุ่มกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างเป็นหลัก สำหรับท่าต่อไปนะครับเป็นท่า side crunch นะครับท่าเตรียมก็คือนอนตะแคงไขว้ขาชันเข่า มือทั้งสองข้างประสานไว้ที่หน้าอก ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือยกลำตัวขึ้นด้านข้างขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับท่านี้จะได้กลุ่มกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างเป็นหลัก หลังจากทำด้านซ้ายแล้วก็ให้ทำสลับด้านขวานะครับเพื่อให้ กลุ่มกล้ามเนื้อมีความสมดุลกันทั้งสองข้าง สำหรับท่าต่อไปนะครับ เป็นท่า alternate back extension ท่าเตรียมก็คือนอนคว่ำแขนขาเหยียดตึงแขนเหยียดตึงไป ด้านบนนะครับ ขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือให้ยกแขนขวาขาซ้ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ให้ยกแขนซ้ายขาขวานะครับ แล้วก็ให้ทำสลับกันต่อเนื่องนะในขณะปฏิบัตินะครับ เน้นว่า กระดูกคอกับกระดูกสันหลังเนี่ยให้ทอดยาวเป็นแนวเดียวกัน นะครับ ก็จะได้กลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่หลัง และก็สะโพกนะ ทั้งสองข้างนะครับ สำหรับท่าต่อไปก็คือท่าเดดบัคนะครับท่าเตรียมก็คือนอนหงายแขนทั้งสองข้างชูขึ้นนะ งอเข่ายกขาให้ขาท่อนบนเนี่ยตั้งฉากกับลำตัวนะครับสำหรับขั้นตอนของการปฏิบัติก็คือเหยียดแขนขวาขาซ้ายนะครับแล้วก็ทำสลับกันเหยียดแขนซ้ายขาขวา หลังจากนั้นให้ทำสลับกันต่อเนื่องในลักษณะนี้นะครับ ท่านี้ก็จะได้กลุ่มกล้ามเนื้อแกนของลำตัวเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะกลุ่มกล้ามเนื้อที่เกาะติดแนบกับกระดูกสันหลังก็จะทำให้แกนของลำตัวมีความมั่นคงแข็งแรงดีขึ้น ครับสำหรับต่อไปจะเป็นท่าฝึกแกนของลำตัวที่เป็นตัวอย่าง ที่เรียกว่า CBT หรือ Core Body Circuit Training และจะเป็นการฝึก แบบย่อๆจะเป็นตัวอย่าง เพื่อให้นำไปฝึกปฏิบัตินะครับเชิญชมได้เลยครับ โอเค โอเค ได้ โอเคเสร็จแล้วทำสลับด้าน ครับ สลับด้านเลยไม่สลับด้าน โอเค ดีมาก โอเค